สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอากาศบ้านเราพบกับสองประภาสีและน้องแผ่นดิน
สวัสดีครับ คุณผู้ชม อากาศบ้านเรานำมาถึงแล้วนะครับ นี่นะพีเองนะครับ
น้องแผ่นดินเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
ตกใจซุปเปอร์ฮีโร่บุกรายการซะแล้วนี่แต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้แปลว่าต้องชอบการ์ตูนหลายๆตัวแน่เลยไหนลองบอกพี่สองซิชอบตัวการ์ตูนอะไรบ้างครับเนี่ย
ปิกาจู บิกกี้เมาส์เวลาตัดจุดเจ็บอีเจมบิงโลอาเลมอน
พี่สองฟังออกแต่โดราเอมอนนะครับเหมือนพี่สองก็ชอบโดราเอมอนเหมือนกันอย่างนี้ต้องร้องเพลงได้นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนอง30%-40%ของพื้นที่ค่ะและมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ เอาล่ะตรวจสอบสภาพอากาศเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่พูดไว้เมื่อสักครู่นี้นะว่าถ้ารู้จักโดราเอมอนเนี่ยต้องร้องเพลงได้ไหนน้องแผ่นดินโชว์สักหน่อยครับ
โล เรมอนโลเรมอนโลเรมอน โล เรมีโลเรมีโลเรมี มาจิก็โนมิตะ มาจิก็โนมิตะ ลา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 
บางทีก็โนบิตะบางทีก็โนบิตะอ้าวถ้าอย่างนั้นโปเกมอนล่ะโปเกมอนต้องมีเพลงเหมือนกันไหนลองร้องเพลงโปเกมอนสิครับ
โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอน โปเกมี่โปเกมี่โปเกมี่มาจิตาปิกาจูมาจิตาปิกาจูลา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 
ทำไมการ์ตูนเรื่องนี้เพลงเหมือนกันเป๊ะเลยอะเดี๋ยวสงสัยต้องไปทำความเข้าใจกันใหม่เนาะ
ครับ
พามนุษย์ค้างคาวกลับถ้ำก่อนดีกว่านะคะลาท่านผู้ชมกันเลยเนาะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย